สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาจ้าวันนี้จะมาผัดสปาเกตตี้นะคะ ผัดสปาเกตตี้กับซอสเห็ดดำนะคะ ซอสอันนี้นะคะ นี่ซอสอันนี้นะคะ ดูได้นะคะ อันนี้เป็นเห็ดดำนะคะ เห็ดอันนี้เป็นราคามีราคาแพงมากเลยนะคะ อันนี้เป็นซอส เดี๋ยวเราจะมาทำสปาเกตตี้ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ ก็จะมีกระเทียม2กลีบ กระเทียมโทนหั่นก่อนนะคะ กระเทียมโทน กระเทียมโทน2กลีบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือจะสับก็ได้ กระเทียมโทน2กลีบ โอเค เตรียมไว้ก่อน ประมาณนี้นะคะ กระเทียมโทน ได้ละ เห็ด ก็จะมีเห็ดนะคะ เราจะมาหั่นเห็ดก่อน หั่นบางๆ หั่นบางๆ หั่นบางๆเลยนะคะ เราจะใส่แฮมเข้าไปด้วยนะคะ มีแฮม เดี๋ยวจะใส่แฮมเข้าไปด้วย เราจะใส่แฮม ชอบกินเนื้ออะไรแบบไหน เนื้อไก่ เนื้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้จะใส่แบบง่ายๆ จะเป็นแบบแฮม แฮมธรรมดา โอเค เรามีเนยนะคะ เตรียมเนยไว้ ชิ้นหนึ่งเนย โอเค เราหั่นแล้วใส่จานไว้ ตามด้วยหอมใหญ่ ใช้ไม่หมดนะคะ ครึ่งของครึ่งหัวนะคะ ใช้ไม่หมดจ้า โอเค หั่นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจ้า เป็นคนชอบทำอาหารกินเองนะคะ ไม่ค่อยชอบทานข้าวนอกบ้านจ้ะ ส่วนมากก็จะทำกินเองนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ว่างจริงๆ หรือว่า ถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆเนี่ยมีอะไรทำที่จะต้องทำหรือว่าจะต้องเดินทางไปทำธุระเนี่ย ก็จะไม่ทำกับข้าวก็จะไปกินข้าวนอกบ้าน ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยมีวันหยุดนะ ส่วนมากก็จะทำกับข้าวทุกวัน โอเคเราเตรียมหอมใหญ่แล้วก็มีแฮมนะคะ อันนี้เป็นแฮม แล้วก็จะหั่นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ หั่นตามใจชอบ จะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าหรือจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่ชอบเลยจ้า เราก็จะหั่นประมาณนี้ ถ้าเครื่องเยอะก็จะใส่สปาเกตตี้น้อยหน่อยนะคะ ก็จะลวกสปาเกตตี้น้อยหน่อย เพราะว่าเครื่องเยอะมากเลย เครื่องเยอะก็สปาเกตตี้ก็จะน้อยหน่อย โอเค เตรียมแฮมไว้ เพราะว่าที่ใส่แฮมเยอะเพราะว่าซื้อมา2 วันแล้วเดี๋ยวมันจะเสีย โอเค เดี๋ยวเรามาลวกสปาเกตตี้กันจ้า หอมใหญ่เห็ด แฮม เดี๋ยวมาลวกสปาเกตตี้กันจ้า ทำง่ายๆนะคะ โอเคจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่สปาเกตตี้ลงไปจ้า ใส่สปาเกตตี้ลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ 12 นาทีจ้ะ น้ำเดือดใส่ลงไปประมาณ 12 นาทีก็โอเคแล้วนะคะ โอเคจ้า ครบเวลาแล้วนะคะ พอดีแล้วจ้า 12 นาทีผ่านไปก็พอดีแล้วนะคะ เทน้ำออกไม่ต้องล้างน้ำนะคะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ สูตรง่ายๆจ้ะ สูตรง่ายๆ สูตรทำง่ายๆจ้า สูตรง่ายๆเลยนะคะ น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปประมาณนี้ น้ำมันมะกอก ใส่เห็ดเข้าไปก่อนนะคะ ใส่เห็ดเข้าไปผัดก่อน ผัดให้เห็ดสุกก่อนแล้วค่อยใส่ ผัดเห็ดก่อนจ้า ใส่หอมใหญ่กับกระเทียมลงไปนะคะ หอมใหญ่ ใส่หอมใหญ่ลงไปตามด้วยกระเทียม ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดเลยจ้า สูตรง่ายๆจ้ะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ สูตรง่ายๆทำกินแบบง่ายๆเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้จ้า พอเห็ดสุกแล้วทีนี้เราก็ใส่เนยเข้าไป เห็ดเริ่มสุกแล้ว ใส่เนยเข้าไป ใส่เนยเข้าไปจ้ะ ใส่เนยเข้าไป ใส่แฮมเข้าไป ใส่แฮมเข้าไป จากนั้นเรามาใส่ซอส ใส่พริกไทยดำเข้าไปก่อนนะคะ พริกไทยดำ พริกไทยดำพอประมาณนี้ ใส่ผักชีฝรั่งไปนิดนึง ผักชีฝรั่ง ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือเข้าไป อันนี้เป็นผงชีสนะคะ เป็นผงชีสนะคะ ใส่ผงชีสเข้าไปนิดหน่อย โอเค ทีนี้เรามาใส่ซอสเห็ดดำเข้าไปจ้ะ ประมาณสัก2ช้อน ประมาณสัก2ช้อนนะคะ ผัดเลยจ้า ผัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติ ชิมดูก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ผงคนอร์หรือซุปไก่ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ รสชาติพอดีแล้วจ้ะ รสชาติพอดีแล้วนะคะ โอเค อร่อยมาก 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 อร่อย จากนั้นเราใส่สปาเกตตี้ลงไปนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ รสชาติพอดีแล้วจ้ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่จานได้เลยจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จสรรพแล้วนะคะ ง่ายๆจ้า ทำง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยจ้ะ ง่ายๆ สปาเกตตี้แฮมซอสเห็ดดำจ้า วันนี้นำเสนออาหารง่ายๆจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ